สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาพูดถึงประวัติเครื่องดนตรีไทยคือระนาดเอกเหล็ก ประดิษฐ์ขึ้นในรัชกาลที่สี่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยรัตนโกสินทร์ ที่มาพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ประกอบวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ เดิมทำมาจากทองเหลือง ระนาดเอกเหล็ก
ระนาดเอกเหล็ก ทำด้วยเหล็กหรือทองเหลืองสัมฤทธิ์ จำนวน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ลูก มีขนาดลดหลั่นกัน ลูกต้นยาวประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร กว้าง ห้า เซนติเมตร ลูกยอดยาว สิบเก้า เซนติเมตร กว้าง สี่ เซนติเมตร การเปรียบเทียบเสียง ใช้ตะไบฝนข้างใต้ลูกเหล็ก ระนาดเอกเหล็กมีเสียงกังวาน นุ่มนวล คล้ายกับไซโลโฟน ในดนตรีสากลทำหน้าที่ตีสอดประสานกับระนาดเอกไม้ ในวงปี่พาทย์ไม้แข็ง วงปี่พาทย์มอญ และวงปี่พาทย์นางหงส์ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและกังวาน ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำวงเหมือนกับระนาดเอกไม้ แต่ดำเนินทำนองตามแนวทางเดียวกัน การจับไม้และการจัดท่า จับไม้ตีระนาดเอกเหล็กให้มั่นคง ให้หัวไม้อยู่กึ่งกลางฝืนระนาด และเอียงตามแนวฝืนระนาดจุดที่ตี ตีบริเวณตรงกลางลูกของลูกระนาด เพื่อให้ได้ยินเสียงที่ถูกต้อง เทคนิคการตี ตีคู่แปด ใช้มือซ้ายและมือขวาตีเสียงเดียวกันแต่ห่างกัน หนึ่ง ออกเตฟ การยกไม้ ยกไม้สูงจากฝืนระนาดประมาณ สองถึงหก นิ้ว เพื่อกำหนดความดังเบา การสะบัด ใช้ข้อมือสะบัดตีเพื่อความเร็วและเสียงที่ล่อนเบา ส่วนประกอบย่อยและอุปกรณ์ วัสดุรองลูกระนาด วางไม้ระกำหรือเส้นยางเล็กๆ พาดไปตามขอบรางเพื่อรองรับลูกระนาด ไม้ตีระนาดไม้แข็ง ใช้ไม้ตีสองอันมีลักษณะแข็งและกร้าว ก้านทำจากไม้ไผ่แก่ หัวทำจากผ้าพันแผลติดตะกั่วและชุบลัก